รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงบุญญาภาวนา ขออนุโมทนาบุญกับบริษัท TAC Consumer จำกัดมหาชน ลูกอม Fisherman's Friend รสมิ้นท์ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์สุดท้ายของปีพุทธศักราช 2568 วันที่รายการระเบียงบุญ จะพาคุณผู้ชมไปท่องบุญกันกับคุณปรางรัตน์สดับรับพรธรรมะจากหนึ่งท่านเจ้าคุณอาจารย์ ตามด้วยการแผ่เมตตาหลังการสวดมนต์ไหว้พระ เราไปติดตามกันเลยค่ะ การสวดมนต์ทำให้มีสมาธิ มีสติ มีความสุข ทุกจางหาย การสวดมนต์ทำให้นอนหลับสบาย จิตจะคล้ายได้เข้าเฝ้า พุทธองค์ ณ บัดนี้ใครขอเชิญทุกท่านตั้งใจสวดมนต์ไหว้พระโดยพร้อมเพรียงกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ยังเกณฑ์จิเวตังอิทวาหุรังวาสัก สุวายังรัตนังปเนตังนโนสมังอาทิตถาคเตนะอิธัมปิพุทเทรัตนังปเนตังเอเตนะสัจเจนะสุ ทิโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยถา
จักขาส
กยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิ
เกณ
เจอิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจ
เจ
นะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโทปริวันนเยสุเจงสมาธิ
มา
นันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนเวท
จติอิธรรม
ปิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลา
อัตสตัง
ปัสสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทา
กินาย
ยาสุขตาสสาวกาเอเตสุทินานิมหาพลานิอิธรรม
ปิสัง
เครัตนังปณิตังเอเตนะสัจ
เจ
นะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสาทานเหนนิก
กา
มิโนโคตมสาสนามหิเตปฏิปตาอมตังวิไค
หรัตถามุทา
เนพุติงพุนชมานาอิธรรมปิสังเครัตนังปณิตังเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนัง
ปุรานัง
นวังนาทิสัมภวังวิรัตจิตตายติเกภวัสมิงเตขีนพีชาอวิรุณ
หิฉัน
ธานิพันติเทรายถายัมปฏิโปอิธรรมปิสังเครัตนัง
ปเนตัง
เอเตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุ
ช่วงบุญญาภิวัฒน์ ขออนุโมทนาบุญกับ7 Delivery วันอาทิตย์สุดท้ายของปีนี้เรายังคงมีการพาทุกท่านไปท่องบุญกัน สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดอกบัวคู่ที่วันนี้นะคะ เราจะพาไปยังกรุงโซลประเทศสาธารณรัฐเกาหลี ซึ่งหากว่ามีความพร้อมแล้ว เราก็ออกเดินทางกันเลยนะคะ ไปท่องบุญกับคุณปรางรัตน์ ไปท่องบุญเดือนละครั้งกันนะคะ เพราะมันจะช่วยให้เราเบาสมอง ได้ไหว้พระหลากหลายวัดผ่านคัดกรอง เปิดมุมมองให้ปัญญาพาทุกไกล ณ บัดนี้ใครขอเชิญทุกท่านร่วมท่องบุญกันกับคุณปรางรัตน์ ที่นี่คือกรุงโซลนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าเมืองแล้วค่ะ ที่นี่เป็นสนามบินค่ะ สนามบินอินชอน เมืองโซล ประเทศเกาหลีใต้ค่ะ ก่อนจะไปไหว้พระเราไปทานข้าวกันก่อนนะคะ ร้านนี้เขาว่าเด็ดค่ะ เป็นร้านไก่ตุ๋นโสมชื่อดังของกรุงโซลค่ะ
เป๋าฮื้อ จืดๆค่ะต้องใส่เครื่องปรุง มีปลาหมึกด้วยค่ะนี่หอยเป๋าฮื้ออันนี้เห็ด เขาแถม เดี๋ยวพอดื่มอันนี้เสร็จแล้วเราก็จะไปวัดกันนะคะ
ได้เวลาไปวัดกันแล้วค่ะ และนี่ก็คือวัดพงอึนซา ด้านหน้ามีท้าวจตุโลกบาลสไตล์เกาหลีด้วย บรรยากาศก็ดูร่มรื่นดีนะคะ เราเข้าไปยังวิหารของวัดกันเลย ดูคล้ายๆวัดจีน เป็นวัดพุทธเก่าแก่กว่า 1,200 ปี มีชื่อเสียงในการขอพรเรื่องการงาน การเงิน และความสำเร็จ
โอ้ยเหนื่อย
ที่นี่มีเคล็ดลับสำหรับผู้ต้องการขอพรด้วยนะคะ คือต้องเตรียมเทียนหรือข้าวสารเพื่อถวายขอพร และเขียนคำอธิษฐานลงในโคมไฟ หรือผูกไว้ตามต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เป็นการเสริมบุญค่ะ สาธุ สาธุ สาธุ
เดี๋ยวเราไปชมใกล้ๆกันนะคะ ด้านหลังเนี่ยมีพระพุทธรูปองค์เล็กๆอีกจำนวนมากเลยค่ะ
ที่นี่มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ องค์กลาง และองค์เล็กเต็มไปหมดเลยค่ะ ว้าว
เราจะไปด้านข้างนะคะหอพระไตรปิฎก
วัดแห่งนี้เป็นวัดใหญ่ที่มีอาณาบริเวณกว้างขวาง มีความน่าตื่นตาตื่นใจหลายอย่างเลยค่ะ เรามาชมบรรยากาศภายในวัดกันต่ออีกนิดนะคะเราพาคุณผู้ชมมาดูการประกอบพิธีกรรมตามแบบฉบับชาวพุทธเกาหลีกันสักหน่อย ว่าพวกเขาสักการะพระกันอย่างไร สาธุ สาธุ สาธุ
ถึงแล้วค่ะ ทะเลสาบช็อกซอน จะสวยงามขนาดไหน ตามไปดูเลยค่ะ
ไหว้พระแล้วเรามาเดินเล่นเย็นๆใจกันสักนิด ณ ทะเลสาบช็อกซอน โอ้ มีเป็ดตัวใหญ่ตั้งอยู่ด้วย มีผู้คนมากมายเลยค่ะ เป็นทะเลสาบขนาดใหญ่ใจกลางเมือง เราขึ้นไปดูวิวจากมุมสูงยามค่ำคืนกันนะคะ
เรากำลังจะมาชมพระราชวังทอกซูกุงนะคะ เดี๋ยวระหว่างทางเนี่ยเราก็จะเห็นใบไม้เปลี่ยนสีค่ะ ใบไม้เปลี่ยนสี
และบริเวณนี้นะคะ ก็เป็นบรรยากาศทางเดินเข้าพระราชวังด็อกซูค่ะ สองข้างทางเต็มไปด้วยใบไม้เปลี่ยนสี สวยงามจังเลย
<laughs>
เรามาชมพระราชวังกันนะคะ มาชมวัฒนธรรมที่ดูหรูหราและสง่างามของพระราชวังอันยิ่งใหญ่แห่งจักรวรรดิแทอัน ที่แสดงให้เห็นถึงการผสมผสานที่ลงตัวของสถาปัตยกรรมเกาหลีดั้งเดิม และแบบสมัยใหม่ มีหอซอกโชจอน มีศาลาจองควันฮอน เป็นพระราชวังแห่งเดียวในกรุงโซล ที่เปิดให้บริการจนถึงเวลา 21 นาฬิกาค่ะ งดงาม งดงาม และงดงามค่ะ เสียดายที่ตอนนี้ไม่มีคนอยู่ เห็นแล้วนึกถึงซีรีส์เกาหลีเลยนะคะ ที่นี่มีการทำพิธีสับเปลี่ยนองครักษ์วันละ 3 รอบด้วยนะคะ
이것으로 왕궁 수문장 교대.
ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นหมู่บ้านโบราณอิกซอนดงค่ะ ก็ ดูเหมือนร้านค้าปิดเพราะว่าเรามาเช้าเกินไป
เรามาชมบรรยากาศหมู่บ้านโบราณอิกซอนดงกันบ้าง ที่นี่ดูเก๋ๆ เพราะมีแต่บ้านเก่าๆ เป็นหมู่บ้านวัฒนธรรมสไตล์ฮันอก มีร้านค้า ร้านอาหาร ร้านขายของที่ระลึก และคาเฟ่ชิคๆมากมายเลย หากท่านใดมีโอกาสมาเยือนเกาหลีใต้ อย่าลืมแวะมาเที่ยวที่นี่นะคะ
ร้านเปิดแล้วค่ะ
ร้านเปิดแล้วก็ต้องช้อปปิ้งสิคะ รออะไร เดินเล่นเพลินๆ ชิลดีจังเลยค่ะ
ล่องเรือแม่น้ำฮันค่ะ
เรามาล่องเรือกันบ้างนะคะ ชมวิวทิวทัศน์ยามค่ำคืนของกรุงโซล เมืองหลวงของเกาหลีใต้ ที่ได้รับการจัดเป็นเมืองเศรษฐกิจอันดับ 6 ของโลก รองจากปารีส ซานฟรานซิสโก ลอสแอนเจลิส โตเกียว และนิวยอร์ก เป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยว วัฒนธรรม และความบันเทิงของประเทศเกาหลีใต้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการพามาไหว้พระมาทัศนศึกษากรุงโซล ประเทศสาธารณรัฐเกาหลี ในครั้งนี้จะสร้างความเปรมปรีให้คุณผู้ชมบ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะ สวัสดีค่ะ ช่วงบุญญาภิรมย์ ขออนุโมทนาบุญกับข้าวตราชาด ลูกอม Fisherman's Friend รสเชอรี่ ได้สวดมนต์แล้ว ได้เปิดหูเปิดตาแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลามาปฏิบัติสมาธิภาวนา พร้อมรับพรธรรมะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ จากท่านเจ้าอาวาสวัดสนมหมากย่า จังหวัดอุบลราชธานี เราไปตั้งใจรับพรนั้นพร้อมๆกันเลยค่ะ ธรรมะคือแสงทองของชีวิต ธรรมะคือดวงจิตผุดผ่องใส ธรรมะคือกำแพงป้องกันภัย ธรรมะคือนาวาใหญ่สู่พระนิพพาน ณ บัดนี้ใครขอเชิญทุกท่านตั้งใจฟังธรรมะโดยพร้อมเพรียงกัน
ปีเก่ากำลังจะผ่านไป ปีใหม่กำลังจะมาถึง ให้เรามาทบทวนตนเองว่า1 ปีที่ผ่านมานั้น มีอะไรที่มันขาดตกบกพร่องไปบ้าง ในการใช้ชีวิตของตนก็ดีในการอยู่กับหมู่กับคณะก็ดี อันไหนที่ไม่ถูกต้อง อันไหนที่ทำแล้วอยู่แล้วคนอื่นเดือดร้อนใจ แล้วก็มาคิดมาพิจารณา มาตักเตือนตนเอง ตามบาลีที่ว่าอัตนาโจทยัตตานัง ให้เตือนตนด้วยตนเอง ให้พิจารณาตนด้วยตนเอง บางครั้งบางทีจะให้คนอื่นมาตักเตือนนั่นเขาก็ไม่กล้า อย่างสามีภรรยาที่อยู่ด้วยกันแท้ๆบางครั้ง ภรรยาก็ไม่กล้าที่จะบอกที่จะตักเตือนสามีก็ไม่กล้าที่จะบอกที่จะตักเตือน ต้องอาศัยตัวเราเองเตือนตนด้วยตนเอง ว่า1 ปีที่ผ่านมานั้น นั่งคิดทบทวนพิจารณาตนเองว่าเราผิดพลาดตรงไหนจะแก้ไขอย่างไร จากนั้นพอเริ่มขึ้นต้นปีใหม่มาแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอันนั้น อันไหนที่มันเกินมากจนเกินไปอันไหนที่มันน้อยเกินไปที่จะ เพิ่มเติมให้มันมีขึ้น เมื่อเราพิจารณาแล้ว ถึงแม้ว่า จะเป็นการสมมุติของโลก ว่าปีใหม่ปีเก่า แต่เราก็อาศัยเรื่องสมมุตินี่แหละ เป็นเหตุแห่งการทำคุณงามความดีในช่วงปีใหม่ที่ถึงนี้ ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมพฤติการตนเองให้ดีขึ้น เพราะฉะนั้น ปีใหม่ที่ถึงนี้ จึงขออำนวยอวยพรอ้างเอาคุณแห่งพระศรีรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณงามความดีที่เราท่านทั้งหลายได้สั่งสมอบรมมาแล้ว อันเกิดจากการให้ทานการรักษาศีล การเจริญภาวนา ความคิดที่มันชอบประกอบด้วยธรรม ที่ผ่านมาในตลอด1 ปีที่ผ่านมาในส่วนที่เป็นคุณงามความดีนั่น ให้ชีวิตของเราเจริญรุ่งเรืองหน้าที่ขึ้นไป ปัญหาอุปสรรคใดๆในปีที่ผ่านมาในจิตในใจของเรา ในที่ทำการทำงานในครอบในครัว ในหมู่ในเพื่อน จงเหือดหายมาลายสิ้นไป ที่สำคัญขอให้มี สติในการประกอบกิจในชีวิตในแต่ละวันเพื่อความเป็นผู้ไม่ประมาท เพื่อจะเป็นผู้มีชีวิตที่ปลอดภัยทั้งในโลกนี้และโลกหน้า
หวังว่าสารธรรมตลอดปีนี้จะสร้างความเปรมปรีให้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะและปรางและจะขอใช้โอกาสนี้ขอบพระคุณไทยทีวีสีช่อง 3 ผู้สนับสนุนรายการและคุณผู้ชมทุกท่านที่ให้ความเมตตาต่อรายการระเบียงบุญค่ะ แล้วพบกันใหม่ปีหน้านะคะ ทำบุญทุกคราอย่าลืมแผ่เมตตานะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อาพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
เกิดมา เป็นมนุษย์ และพบพุทธศาสนา เป็นบุญ หนุนนำพา จงรู้ว่าเพราะบารมี จงทำแต่กรรมดี เสริมบารมีทุกวี่วัน กรรมดี ที่สร้างสรรค์ สู่สวรรค์ นิพพานแล กรรมดี ที่สร้างสรรค์ สู่สวรรค์ นิพพานแล